โอ้ย ตายแล้วจ้ะคุณพี่ บอกเลยว่าวินาทีแรกที่ได้ยินเสียงประกาศนี้ หัวใจน้องเต้นแรงจนแทบจะกระดอนออกมาเต้นระบำข้างนอกเลยค่ะ เพราะนี่คือการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เกรียงไกรของมินิซีรีส์ที่ฮอตประหลอดแตก จนสถิติเดิมๆต้องหลบไปนั่งร้องไห้ที่มุมห้องเลยนะคะ เขาประกาศชื่อเรื่องออกมาเต็มยศแบบไม่เกรงใจใครว่า ไทหนี่ชวนแย่โหเจนจินชีล้วนเลอหรือถ้าจะให้แปลเป็นไทยแบบแซบๆเกเดียก็คือ สาวไทยข้ามภพไปแล้วทำเอาหัวใจท่านขุนศึกปั่นป่วนวุ่นวายยันเองค่ะ แถมงานนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ พร้อมโม้เอาไว้เลยว่ามียอดจองล่วงหน้าทะลุหลักล้านไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่ายังไง นี่มันไม่ใช่แค่ซีรีส์ธรรมดาแล้วค่ะคุณ แต่มันคือปรากฏการณ์ระดับชาติที่หมอดูทุกสำนักต้องฟันธงว่าเป็นตัวเต็งระเบิดความปังประจำปีตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว เชื่อน้องเถอะค่ะว่าของเขาแรงจริงอะไรจริง ความดีงามพระราม 8 มันอยู่ที่ production นี่เลยค่ะคุณขาเขาไม่ได้ถ่ายกันเล่นๆหลังบ้านนะคะ แต่เล่นใหญ่รัชดาลัยด้วยการยกกองไปถ่ายทำแบบข้ามประเทศระดับนรกแตก第一句话就做คือต้องวิ่งรอกไปมาระหว่างจีนกับไทย横跨中国与泰国เพื่อเก็บภาพบรรยากาศ วัฒนธรรมอันลึกซึ้ง และวิวทิวทัศน์สวยๆ งามๆ ของทั้งสองประเทศ มายำรวมกันให้กลมกล่อมในเรื่องราวข้ามภพนี้ ลองจินตนาการดูสิคะ ว่างานประสานงานจะวุ่นวายขนาดไหนในวงการนี้ แต่ทีมงานเข้าใจสู้มากค่ะ บอกว่าความจริงใจเท่านั้น 唯有真诚ถึงจะถ่ายทอดความโรแมนติกที่ยอดเยี่ยมที่สุดออกมาได้ แหมฟังแล้วก็เคลิ้มจนอยากจะว้าไปกลางเดือนมกราคมซะเดี๋ยวนี้เลยค่ะ และที่ทำให้น้องประทับใจจนต้องยกนิ้วโป้งให้รัวๆ คือความใส่ใจค่ะคุณ เขาไม่ได้แค่ทำเวอร์ชั่นภาษาจีนเท่านั้นนะ แต่ยังทำเวอร์ชั่นภาคไทยฉบับเต็มอย่างพิถีพิถัน全泰文配音版本เพื่อส่งมอบสัญญาณเต้นแรงของหัวใจไปสู่ผู้ชมทั่วโลก โดยเฉพาะแฟนๆ ชาวไทยอย่างเราแบบไม่มีตกหล่นเลย นี่ไม่ใช่แค่การส่งออกธรรมดา แต่มันคือการสนทนาทางวัฒนธรรมที่จริงใจสุดๆ เลยนะคะ ส่วนเรื่องความปังของนักแสดงนำเนี่ยต้องไม่สืบค่ะ แค่ภาพแอบถ่ายของพระเอกกับนางเอกหลุดออกมาแค่นั้นละค่ะ ยอดผู้ติดตามบนแพลตฟอร์มต่างประเทศ พุ่งพรวดพราด 50,000 คนในวันเดียว นี่มันแรงดึงดูดระดับจักรพรรดินีชัดๆ ที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างความปังนี้ เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือการทำงานร่วมกันอย่างหนักหน่วงถึง 6 เดือน ของทีมงานจีนไทย ซึ่งรวมถึงพันธมิตรสำคัญชาวไทยด้วยนะคะ พวกเขาเองก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ถูกคาดหวังขนาดนี้ และสัญญาจะตอบแทนด้วยผลงานที่สมบูรณ์แบบที่สุด ณ จุดนี้เขากระซิบกระซาบมาบอกเราว่า การถ่ายทำในจริง เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจ้า แต่ที่ไทยยังอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการเร่งถ่ายทำแบบสู้ตาย ซึ่งเราเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยค่ะ ที่ต้องมานั่งนับวันรอไปพร้อมกับทีมงาน สรุปแล้วกำหนดฉายอย่างเป็นทางการคือ กลางเดือนมกราคมนี้ ทีมงานเขาทิ้งท้ายอย่างเร้าใจให้เราไปดูว่าสาวไทยตัวแสบจะก่อความวุ่นวายได้อย่างไร แล้วไปดูสิคะว่าจอมทัพน้ำแข็งหน้าดุของเรา จะโดนป่วนหัวใจจนวุ่นวายเหมือนมาดากล่องได้ขนาดไหน พวกเขาขอบคุณทุกคนที่เฝ้ารอและสนับสนุน และย้ำว่าซีรีส์แห่งความโรแมนติกข้ามมิติที่สร้างปรากฏการณ์ร่วมกันกำลังจะเปิดม่านแล้ว พร้อมฉายพร้อมกันทั่วโลก เจอกันกลางเดือนมกรานะจ๊ะ ไม่พลาดแน่นอนค่ะคุณพี่ แล้วมาดูคลิปเบื้องหลังล่าสุดที่ปล่อยออกมากันค่ะ เรื่องของเรื่องคือ มันมีซีรีส์จีนพล็อตล้ำที่ชื่อว่า #สาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพ หรือในชื่อจีนเก๋ๆว่า ไทหนีชวนเย่ไว้เหอเจนจิน แค่ชื่อเรื่องก็สัมผัสได้ถึงความวายป่วงแล้วใช่ไหมคะ จินตนาการภาพสาวไทยตัวจี๊ดของเราวาร์ปข้ามมิติย้อนเวลาไปโผล่กลางดงแม่ทัพจีนดูสิคะ งานนี้ท่านแม่ทัพผู้เคร่งขรึมจะเอาอะไรมาต้านไหว ถึงแม้ว่าในข้อมูลเขาจะไม่ได้เล่าฉากแบบช็อตต่อช็อตให้เห็นภาพเคลื่อนไหว แต่มันชัดเจน แจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยค่ะ ว่าคลิปนี้คือศูนย์รวมความบันเทิงในหมวดซีรีส์ไทยจีนที่คัดสรรมาแล้วว่าดีงาม โดยเฉพาะเรื่องเพลงประกอบนี้คือคัดมาขยี้ใจสุดๆ มีทั้งเพลงใยรักจากเรื่องใจขังเจ้า ที่แค่ขึ้น intro มาน้ำตาก็รื้น หรือจะเป็นเพลงจีนบรรเลงอย่างกู่เฟิงหายยิน และฉันเย่เวอร์ชั่นตัดต่อพิเศษ โอ้ย ฟังแล้วเหมือนหลุดเข้าไปเดินสวยๆ อยู่ในพระราชวังต้องห้ามเลยค่ะคุณ บรรยากาศย้อนยุคมาเต็มแบบตะกอน แล้วที่เด่นมันอยู่ตรง costume นี่เลยค่ะคุณขาแฮชแท็กเขาฟาดมาเน้นๆ ทั้ง Thai dress ชุดไทย ประกอบกับ Chinese dress แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ลองนึกภาพตามนะคะ สาวไทยห่มสไบเฉียงเดินฉับฉับรอดๆท่ามกลางสาวงามชุดจีนโบราณ หรือไม่ก็น้องนางเอกของเราอาจจะต้องพยายามยัดตัวเองลงในชุดจีนกรุยกรายแบบเก๊ๆกังๆ จนท่านแม่ทัพต้องมาช่วยจัดระเบียบเสื้อผ้าให้ อะไร แค่คิดก็เขินตัวบิดแล้วค่ะ ซึ่งเจ้าของคลิปเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้เรามามโนเองนะคะ เพราะเขาเชื้อเชิญด้วยความมั่นใจว่า เชิญชมภาพฟินทางนี้จ้า พร้อมอีโมจิรักใคร่กลมเกลียวไทยจีนแบบหวานเจี๊ยบ แปลว่าในคลิปมันต้องมีโมเมนต์สายตาประสานสายตา หรือฉากกูกิที่ทำให้หมอนที่บ้านเราไม่ได้พักผ่อนแน่นอนค่ะ สรุปเลยนะคะว่าคลิปนี้คือประตูวิเศษที่จะพาเราว้าไปสู่จักรวาลแฟนตาซีที่สาวไทยผู้สดใสของเรา จะไปปั่นหัวใจท่านแม่ทัพผู้เกรียงไกรให้เสียอาการ จนกลายเป็นตำนานรักข้ามภพที่ทั้งฮาทั้งฟินและงดงามตรึงตา แบบที่พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเลยค่ะคุณ และอยากจะบอกว่าเห็นเบื้องหน้าฉากสวยที่เรากรี๊ดกราดกันเนี่ย เบื้องหลังบอกเลยว่า สู้ชีวิตกันสุดฤทธิ์ชนิดที่ชีวิตเกือบสู้กลับเลยนะคะ เรื่องของเรื่องคือ บรรยากาศกองถ่ายกลางดึกที่มันไม่ได้โรแมนติกเหมือนในซีรีส์เลยสักนิด อากาศมันหนาวเหน็บจนเข้ากระดูกดำ ลมพัดมาทีนี่ขนลุกซู่ไปทั้งตัว จนแทบจะตั้งวงรำไทยได้เลยค่ะคุณ ภาพที่เห็นก็คือเหล่านักแสดงและทีมงานที่ยืนรอเข้าฉากเป็นแถว ไม่ได้ยืนเก๊กสวยหล่ออะไรหรอกนะคะ แต่ยืนสั่นพาเป็นเจ้าเข้าสิงกันทั่วหน้า เรียกว่าอาการสั่นสู้ของจริงมันเป็นแบบนี้นี่เอง จนในที่สุดความอดทนก็ถึงขีดจำกัด ต้องงัดเอาไอเทมลับระดับตำนานที่ซุกซ่อนไว้ออกมา แทนแทนแทน มันคือผ้าห่มผืนหนานุ่มนั่นเองค่ะ นาทีนี้บอกเลยว่า ลืมคำว่า fashionista หรือลุคท่านแม่ทัพผู้เกรียงไกรไปก่อนนะ เพราะทุกคนรีบคว้าผ้าห่มมาพันตัวกลายเป็นดักด้าเดินกันหมดเลย สภาพแต่ละคนคือมุดหน้ามุดตาเหลือแต่ลูกตาปริบๆโกออกมามองกัน ดูแล้วทั้งน่าสงสารทั้งน่าเอ็นดู จนหลุดคำอูออกมาเลยค่ะ แต่คนที่น่าเห็นใจและน่าเอ็นดูที่สุด จนต้องส่งกำลังใจให้รัวๆก็คือพี่หมา พระเอกสี่ขาของเรานี่แหละค่ะ ที่ต้องยืนรับลมหนาวอยู่กลางกองถ่าย จะเอาผ้าห่มไปห่มให้ทั้งตัวก็ลำบาก พี่แกก็เลยได้แต่ยืนนิ่งๆ สั่นสู้ลงไปพร้อมกับนักแสดง เห็นแล้วอยากจะวิ่งเข้าไปกอดให้ความอบอุ่นจริง ๆ เชียว ทั้งหมดนี้ที่ยอมทนหนาว ปากสั่นฟันกระทบกันกึกๆ ก็เพื่อให้ได้ภาพแสงสวย บรรยากาศเรียวๆ ที่สมบูรณ์แบบที่สุด มาฝากแฟนๆ ทุกคนนี่แหละค่ะ เห็นความทุ่มเทระดับนี้แล้วต้องปูเสื่อรอชมความปังที่แลกมาด้วยความหนาวนี้ อย่างจดจดจ้องจ้องๆแล้วล่ะค่ะคุณพี่ แหมเพื่อนๆคะหลังจากที่คลิปเบื้องหลังความสั่นสู้ของกองถ่ายนี่หลุดออกไปสู่สายตาชาวโลก บอกไว้ว่าทั้งฝั่งจีนเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะ น้องรีบมุดท่อข้ามกำแพงเมืองจีนไปส่งคอมเมนต์มาฝากคุณพี่ด่วนจีเลยค่ะ แหล่งความรู้ความเม้ามอยหลักๆ ก็มาจากแอปยอดฮิตอย่างเต้าอิน และไวปัว ที่ตอนนี้แทบจะลุกเป็นไฟด้วยความเอ็นดูผสมความฮา เริ่มจากในเต้าอินก่อนเลยค่ะคุณพี่ คอมเมนต์นี่ไหลเป็นน้ำตกเลย ส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่ความแตกต่างของอุณหภูมิที่น้องนางเอกของเราต้องเจอ มีคนหนึ่งเมนได้ใจมากบอกว่า โถ ลูกสาวไทยของแม่ ปกติอยู่แต่เมืองร้อนมาเจอช่องแช่แข็งของพี่จีนเข้าไป สั่นเป็นลูกนกเลยลูกเอ๋ยเอ็นดูไม่ไหวแล้ว อยากจะส่งฮีตเตอร์ไปให้ทั้งกองถ่ายเลย แล้วก็มีอีกเมนที่ยอดไลค์ถล่มทลายแซวท่านแม่ทัพของเราว่า นี่ไม่ใช่ท่านแม่ทัพผู้เกรียงไกรแล้ว นี่มันแม่ทัพน้ำแข็งใสชัดๆ ดูปากท่านสิ สั่นจนจะแรปเป็นเพลงฮิปฮอปได้อยู่แล้ว อ่านแล้วขำจนท้องแข็งเลยค่ะ แถมยังมีพวกตาดีแอบแซวเจ้าม้าด้วยนะคะว่า ขนาดม้ายังเดินขาสั่นพับพับพับสงสัยน้องม้าคงอยากบอกว่า ขอผ้าห่มให้หนูด้วยคนได้ไหมมนุษย์ ข้ามมาฝั่งไว้ปัวกันบ้างค่ะ ที่นี่แม้จีนเขาวิทย์กันแบบมีคลาส แต่เขาแอบหาไม่แพ้กันนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งวิจารณ์แฟชั่นผ้าห่มได้เฉียบขาดมากบอกว่าคอลเลกชันฤดูหนาวปีนี้แฟชั่นดักแด้ผ้าห่มมาแรงแซงทุกของ จริงๆนะคะ ดูสิคะ ท่านแม่ทัพพันตัวสักกลมดิก จนแทบจะกลิ้งแทนเดินได้แล้ว หมดกันภาพลักษณ์หล่อที่สั่งสมมา แล้วก็มีคอมเมนต์สายจิ้นที่ชงเข้มมากบอกว่า หนาวขนาดนี้ทำไมผู้กำกับไม่สั่ง cut แล้วให้ท่านแม่ทัพกอดนางสาวไทยให้ความอบอุ่นล่ะคะ นี่มันโอกาสทองชัดๆ รับรองว่าหายหนาวทั้งกองถ่าย แถมคนดูก็จะตัวร้อนเผาแทนด้วย แหมแม่จีนเขารู้ใจเราจริงๆ ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ที่ซึ้งกินใจ แต่ก็ไม่วายตบมุกตลก เห็นทีมงานและนักแสดงทุ่มเทสั่นสู้ลมหนาวขนาดนี้ ซีรีส์ออนแอร์เมื่อไหร่ สัญญาว่าจะดูแบบไม่กดข้ามเลย แต่ตอนนี้ขอขำท่านแม่ทัพที่ยืนห่อไหล่หมดสภาพวีรบุรุษก่อนนะ <laughs> สรุปคือทางฝั่งจีนเขาเอ็นดูและเอาใจช่วยทีมงานสุดๆ ยิ่งเห็นความลำบากบนหาแบบนี้ กระแสรอชมยิ่งพุ่งกระฉูดจนฉุดไม่อยู่แล้วล่ะคือคุณพี่